สวัสดีครับ ผมนายมั่งคั่ง วันนี้ผมอยากบอกทุกคนว่า ซื้อที่ดินกับบริษัทที่ดินมั่งคั่งจำกัด มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บริษัทเรามีสำนักงานจริง มีตัวตนจริง ลูกค้าทุกคนซื้อที่ดินกับเราได้โฉนดครุฑแดงจริง ไม่ใช่ผ่อนลม ตรวจสอบได้ทุกแปลง การันตีความมั่นคง มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราเชื่อว่าการมีที่ดิน คือการสร้างความมั่งคั่งให้ครอบครัว และเราอยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของที่ดินได้จริง มั่นใจได้เลือกซื้อที่ดินกับบริษัทที่ดินมั่งคั่งจำกัด สนใจติดต่อสอบถาม หรือนัดชมที่ดินได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด แปด สาม สอง คุณหน่อง หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด แปด สอง บริษัทที่ดินมั่งคั่งจำกัดได้เลยครับ
บริษัทที่ดินมั่งคั่งจำกัด ที่ดินผ่อนได้ ฟรีดาวน์ซื้อได้ทุกอาชีพ ไม่มีเงินก้อนก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้